ครับพบกันอีกแล้วนะครับ ที่ตลาดปฐมมงคลนะครับ นี่ก็เป็นนมสดนะครับ นมสดที่แม่ค้ากำลังทำอยู่นี่เป็นเขาเรียกว่านมชมพูบางคนเขาเรียกว่านมเย็นนะครับ หอมนมมากนะครับ ผสมกับน้ำแดงหอมมาก เสร็จแล้วครับหนึ่งแก้ว ลูกค้าสั่งไว้หกแก้วนะครับ เมนูต่อไปก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นชานมนะครับ ชานมหรือชาไทยน้องอะไรจ๊ะ
คิดอยู่
อ่าคิดดู <laughs> คิดก่อนคิดก่อน
วันนี้ไม่ได้กินกาแฟเอากาแฟไม่ต้องหวานให้หนูแก้วหนึ่ง
อ๋อ กาแฟไม่ต้องหวานแก้วหนึ่ง
หวานน้อยไหมจ๊ะหรือว่าไม่หวานเลยหวานน้อยน้อย
หวานน้อย
มันไม่มีกาแฟสดใช่ไหม
ไม่มีจะเป็นเป็นกาแฟ
ไม่มีจ้ะมีเป็นกาแฟนี่
ผงกาแฟผง
เอาไม่ต้องหวาน
ได้ได้ได้ระวังรถจ้ะระวังรถข้างหลังจ้ะนี่ก็เป็นชานมนะครับ
อ่า
นี่เป็นชานมนะครับ
ไม่ไม่ชาเท่าไหร่ใส่โซดาชาอยู่หวานน้อยเนาะ
ไม่อันเนี้ยหวาน
สตรอเบอรี่ให้หน่อยเร็วชานมแก้วหนึ่งสตรอเบอรี่จ้ะได้จ้ะพอชานมให้น้องก่อนเลยอีกหลายแก้วแข็งจริงไหมอีกหลายแก้วลาเต้พอล้างแก้วก่อนเลยกาแฟพอมิมิ ล้างแก้ว ล้างอ่ะ นี่นี่ อันนี้ไงพ่อ สองอันพ่อ พ่อค้าก็ถ้างานเข้าเยอะๆก็จะมึนหน่อย น้ำอะไรดีจ๊ะ ชาไทยเนาะ
กินน้ำก่อนเสิร์ฟไม่ทันแล้วครับ เสิร์ฟเช้าช้าไม่ไม่ทัน นี่เป็นชานมนะครับชานมหอมหอมอร่อยมาก
ไม่ถูกถามแล้วถามว่าเจ๊ถูกไหมไม่ถูกหาซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่ได้แล้วเขาก็ไม่เล่นไอ้นี่แล้วไงมันครึ่งราคาเขาไม่เล่น
อร่อยนะครับ อร่อยมาก ร้านเล็กๆนะครับร้านไม่ใหญ่แต่รับรองคุณภาพครับ ถ้าใครอยากทานของอร่อยก็เชิญได้นะครับอยู่ที่ตลาดบางสมมงคลนะครับขายอยู่ฝั่งผักนะครับหลังตึกกลาง ตลาดผักนะครับ ครับ อร่อยอร่อยเราไปไม่ถึงก็ อยากให้คนอื่นเขามาลองชิมดูครับว่าอร่อยไหม
จ้า
นี่เป็นชาเขียวนะครับ ชาเขียว
จ้า จ้า ข้าวต้มจ้าข้าวต้มข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวบะหมี่จ้า ข้าวต้มจ้าข้าวต้มข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวบะหมี่จ้า ข้าวต้มจ้าข้าวต้มข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวบะหมี่จ้า
นี่ก็เป็นโอวัลตินนะครับ โอวัลตินเย็น หอมนะครับหอมโอวัลตินหอมทุกเมนูเลยนะครับร้านนี้ แม่ค้าก็หอมนะครับ แก้วนี้เป็นโกโก้นมสดนะครับ เป็นโกโก้นะครับ ตอนนี้ที่แม่ค้ากำลังทำอยู่ก็เป็นน้ำบ๊วยนะครับน้ำบ๊วยน้ำผึ้งโซดานะครับ นี่นะครับเป็นบ๊วยเม็ดนะครับ อร่อยทุกอย่างครับร้านนี้ รับรองคุณภาพครับ เป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง บ๊วยโซดา ดูจากลูกค้าสั่งแล้วครับคนหนึ่งหกแก้วห้าแก้วนะครับ ช่วงเช้าๆเนี่ยผมจะเดินกันขาพันกันเลยนะครับส่ง ส่งของให้ลูกค้า นี่เป็นน้ำบ๊วย <laughs> น้ำบ๊วยน้ำบ๊วยน้ำบ๊วย น้ำผึ้งโซดา พ่อค้าลิ้นลิ้นพันกันแล้ว <laughs> พูดมาก พ่อค้าพูดมาก อร่อยครับอร่อยทุกอย่างอร่อยจริงๆครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไปเสิร์ฟของก่อนนะครับ เนี่ยวางเรียงรายเต็มเลยนะครับ ต้องต้องไปเสิร์ฟที่ ด้านในนะครับเพราะลูกค้าจะโทรมามาสั่งนะครับ นี่นะครับ คุณภาพล้นแก้วนะครับ ฝาโดมนะครับ ใส่จนพูนเลยนะครับ น้ำ ไม่ขี้เหนียวน้ำนะครับร้านนี้ เดี๋ยว นี่นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเสิร์ฟลูกค้าก่อนนะครับ
ไปแล้วค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่มาอุดหนุน ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ